มันมีเอ่อเรื่องที่เพิ่นเล่าไว้ออกตนญาติจอมตัวผู้โตกัน เอ่อเพิ่นเล่าว่า เอ่อมันมันจังซี่เมื่อมีคนมาเล่าให้ฟังว่าเอาที่บ้านหลังพุ่นอยู่ๆท่องก็กลายเป็นทานไป คนที่ได้ฟังก็อาจสิหัวขวัญ หรือว่าว่าโอ้ยเป็นไปบ่ได้ หรือว่าเป็นไปได้จังไดอีหยังทำนองนี่ เพราะเรื่องจังซี่มันก็เป็นเรื่องที่คนทั่วไปคิดว่าเกิดขึ้นบ่ได้สิมีก็แค่เป็นเรื่องเล่ากันต่อมาเท่านั้นซึ่งฟังแล้วก็บ่ได้เชื่อว่าเป็นจริงเป็นจังอีหยัง แต่ว่าในความเป็นจริงเรื่องที่คิดว่าบ่น่าเกิดขึ้นได้หรือว่าบ่น่าเป็นไปได้แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแล้วหรือว่าเป็นไปแล้วมองนั่นมองนี่ สร้างความสับสนและก็สร้างความอัศจรรย์ ในจิตในใจแก่ผู้พบเห็นโดยตรงมาหลายต่อหลายแล้ว เพราะว่าสิ่งที่คนคิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนั้นมันมักสิสวนทางกันโดยสม่ำเสมอ แม้แต่เรื่องท้องกลายเป็นทานก็คือกันคนส่วนใหญ่ก็ย่อมคิดว่าโอ้ยมันเป็นไปบ่ได้ แต่ว่าคนที่เป็นเจ้าของท้องที่กลายเป็นทานไปนั่นก็ย่อม บอกได้ชัดเจนว่าเป็นเรื่องจริงเกิดขึ้นแก่ตนเองจริงมาแล้ว เรื่องทำนองนี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเฉพาะจุดเฉพาะบุคคลและก็เกิดขึ้นบ่บ่อยบ่ดุอาจสิเกิดนี่ แค่เทื่อเดียวครั้งเดียวและก็เกิดขึ้นมาโดนมานั่นจึงเฮ็ดให้ฮู้กันในทำนองเรื่องเล่า แต่คือบอกเล่าสืบสืบต่อกันมา ยิ่งสมัยโบราณที่การสื่อสารมันยังบ่มีหรือว่ามีแล้วแต่ว่ามันบ่แพร่หลายก็ยิ่งเป็นเรื่องที่ผู้อื่นบ่ฮู้หรือว่าฮู้บ่ได้ไปโดยปริยาย และก็เรื่องทำนองนี้ที่คนบ่ค่อยเชื่อหรือว่าบ่ค่อยสนใจจริงจังแต่ย้อนว่ามันพิสูจน์ได้ยากเห็นได้ยาก และก็คิดหาเหตุผลบ่ได้ว่าเกิดขึ้นได้จังได ทดลองหรือว่าพิสูจน์ตามหลักการสมัยใหม่ก็บ่ได้ ดังนั้นจึงตัดเป็นบ่เชื่อและก็บอกว่าเป็นไปบ่ได้ ตั้งที่ความจริงมันเป็นไปได้และก็เกิดขึ้นจริงได้เป็นแต่ว่าคนเฮาปัจจุบันเขาบ่ฮอดบ่ถึงและก็บ่มีเกิดขึ้นในสมัยของตนก็ตอนนั้นนี่ล่ะญาติโยม มันมีหลายเรื่องทำนองนี้ที่มีและก็ที่เป็นไปในโลกนี้แต่ว่าเฮาบ่ฮู้และก็บ่แพร่หลายเพราะว่าในยุคก่อนๆก็บ่ได้มีการบันทึก หรือว่าบ่มีการบอกเล่ากันไว้ก็เป็นได้ เพราะมี ก็เพราะเป็นตอนที่บ่มีการเผยแพร่ข่าวสารให้มันกว้างขวางก็อาจสิเป็นได้แม่นบ่ แต่ว่าเมื่อเกิดขึ้นในปัจจุบัน มันก็เลยเป็นเรื่องอัศจรรย์คือกันเด้เป็นเรื่องที่มีคนสนใจมีการพิสูจน์มีการทดลองทางวิทยาศาสตร์มีการบันทึกเรื่องเล่าไว้โดยละเอียดจนเกือบสิกลายเป็นเรื่องธรรมดาไป ในหลายๆเรื่องเป็นเรื่องเป็นตังงึดคือกันได้ญาติโยมโสโปโสกันอย่างเรื่องเนี่ยเรื่องอันนี้เป็นบันทึกไว้ อยู่ในธรรมบทคือกันเป็นบันทึกไว้ในสมัยพุทธกาลมีเรื่องทอง กลายเป็นทานเกิดขึ้นและก็ได้กลับเป็นทองคือเก่าด้วยบุญญานุภาพของผู้มีบุญเนี่ยล่ะซึ่งก็เป็นตังงึดเนาะญาติโยมโสโปโสกัน มันมีเหตุการณ์ เกิดขึ้นที่เมืองสาวัตถี เพิ่นว่าทรัพย์สินที่เป็นเงินและทองสี่สิบโกดของเศรษฐีผู้หนึ่งในเมืองสาวัตถีได้กลายเป็นก้อนขี้ถ่านสีดำไปทั้งหมด อย่างน่าอัศจรรย์ เป็นเรื่องที่เหลือเชื่ออีหลีล่ะเศรษฐีเจ้าของทรัพย์เห็นแล้วก็ต้มมนัสเศร้าโศกอย่างหลวงหลาย ถึงกับห้ามอาหารบ่ย่อมกินบ่ย่อมไปใสนอนระต้มตุกอยู่ต้นเตียงอย่างเดียว บ่ฮู้ว่าเวรกรรมอีหยัง จึงเหตุให้เหตุการณ์จังซี่เกิดขึ้นแก่ตนเศรษฐีเล่ากับมืดมนไปเบิดแต่ละเออ มันโอ้ยว่าแต่พอเป็นเหตุการณ์จังซี่เนาะเป็นไผกับไผเถาะแต่แม่นว่าเงินกำกำแก้วของเจ้าของมันเป็นจังสั้นแต่โอ้ยทุกข์ใจแล้วมันมืดมนอนตการไปเบิดแม่นบ่ ต่อมาบัดนี้ โมของเศรษฐีผู้หนึ่ง ไปเยี่ยมไปถามอาการพ่อได้หูสาเหตุและกับปลอบใจ บอกว่าเออเอา มีวิธี ในการแก้ไขเด้อว่าซั่นมีวิธี ในการแก้ไขแล้วก็ได้บอกวิธีให้ฮู้ให้ทราบ ก็คือให้เศรษฐีเนี่ยนำทานไปกองร่วมกันทั้งเสือที่ตลาดของตนในเมือง ทำทาทำที่คือจังกับคนขายทาน บรรดาผู้คนที่ย่างผ่านไปผ่านมาแต่แม่นว่ามีผู้ใดเว้าขึ้น บอกว่าคนอื่นเขาขายผ้าขายน้ำมัน แต่ว่าท่านเนี่ยมันนั่งขายทานเบิ่งแล้วมันจังไดจังไดอยู่ ก็จงเว้ากับเขาไปว่าเอาถ้าบ่ขายของของตนแล้วสิให้เฮ็ดอีหยัง ถ้ามีคนมาเว้าบอกว่าคนอื่นเขาขายผ้าขายน้ำมันแต่ว่าท่านมานั่งขายเงินขายทองอยู่กลางพื้นลาน ก็จงเว้าบอกว่าไสล่ะเงินทองเงินทองมันอยู่หม่องใด เมื่อเขาหยิบทานขึ้นมาแล้วก็จงรับทานที่เขาส่งให้ทานก็สิกลายเป็นเงินเป็นทองคือเก่าถ้าคนที่เฮ็ดได้จังซี่เป็นแม่ยิ่งผู้สาวท่านจงนำมาแต่งงานกับลูกชายท่านเด้อและก็มอบทรัพย์สมบัติให้นางทั้งหมดได้ดูแล ถ้าแม่นเป็นผู้บ่าวเป็นผู้ชายก็จงนำมาแต่งงานกับลูกสาวของท่านมอบทรัพย์สมบัติให้เขาทั้งหมดส่วนโตท่านก็ใส่ใจตามที่เขาให้ เศรษฐีพอได้ฟังจังสั่นก็ยินดีว่าเอาสิดำเนินการตามนั่นละและก็นำทานไปกองไว้เทิงเสือ กลางตลาด นั่งเฝ้าคือจังกับถ่าขายของเมื่อมีคนมาทักว่ามานั่งขายทานอยู่แปลกอีหลีจะให้คำตอบเขาไปตามที่หมู่บอก ในครั้งนั้นบัดนี้ มันมีแม่ยิ่งผู้สาวผู้หนึ่งเป็นลูกสาวของตระกูลเก่าแก่ในเมืองนั้น ชื่อว่ากีสาโคตมี ย้อนว่ามีรูปร่างจอยผอมบอบบาง นั่งกับไปตลาดตั้งแต่เช้าเห็นเศรษฐีนั่นนั่งขายของอยู่ก็เลยว่าว่าเอ้าคนอื่นๆเขาขายผ้าขายน้ำมันกันส่วนท่านเนี่ยมันนั่งขายเงินขายทองยึดย่องว่าแต่ เศรษฐีก็เลยถามว่าเงินทองอยู่หม่องใดล่ะ นั่งก็กอบทานขึ้นมาแล้วก็บอกว่านี่เด้นี่เด้นี่เด้เงินทองแล้วก็ส่งให้เศรษฐี เศรษฐีรับมาแล้วทานนั่นก็กลายเป็นเงินและทองคือเก่าสร้างความยินดีแก่เศรษฐีอย่างหลวงหลายเป็นตังเงินเลยว่าซั่นไป ท่านเศรษฐีก็เลยถามชื่อและก็ตระกูลวงของนางเมื่อหูว่านางยังบ่ทันได้แต่งการแต่งงานจึงได้ไปสู่ขอนางให้มาอยู่กับลูกชายตนมอบทรัพย์สมบัติสี่สิบโกดให้นางได้ครอบครองทรัพย์ทั้งหมดจะกลับสภาพเป็นเงินเป็นทองคือเก่า ต่อมาบัดนี้นางกีสาโคตมีก็ได้ตั้งท้องตั้งครรภ์และก็คลอดลูกเลี้ยงดูลูกด้วยความหักจนกระทั่งเติบโตพอย่างได้ ปรากฏว่าลูกก็เสียชีวิตไปกระทันหัน นางบ่ยอมให้ผู้คนแตะต้องลูกชายเพราะว่านางบ่เคยเห็นคนตายมาก่อน ก็เลยอุ้มลูกชายไว้กับเอิบ ออกไปที่ถนนถามหายาที่สิมารักษาลูกชายไปทุกบ้าน ผู้คนต่างกันเลยตนสงสารเห็นใจเออบอกว่าโอ้ยนางเอ้ยเจ้านี่เป็นบ้าไปแล้วหรือจังได้ ลูกตายแล้วสิมียาหม่องใดมารักษาได้ว่าแต่อีนางว่าแต่ ผู้ชายผู้หนึ่งเห็นนางแล้วก็คิดว่านางคงบ่เคยเห็นคนตายจึงบ่ฮู้ว่าลูกตนนี่ตายแล้วบ่อาจสิฟื้นได้ ก็เลยได้บอกแกนางไปว่าตนบ่ฮู้ยาที่สิรักษาลูกของนางดอกแต่ว่าฮู้ผู้ที่ฮู้ยาว่าเป็นผู้ใด ขอให้นางเนี่ยไปถามเองก็แล้วกัน พอจังสี่แล้วก็ชี้ไปที่วัดเชตวันซึ่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประทับอยู่ นางก็เฝ้าไปวัดเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ว่างลูกแล้วก็กราบถวายบังคมทูลถามถึงยาที่สิรักษาลูกได้ พระพุทธองค์ก็ตรัสบอกยาให้แกนั่ง บอกว่าเอาจังซี่เอาจังซี่ให้เจ้าเนี่ยไปนำเมล็ดผักกาดมาหยิบมือหนึ่งเด้อเมล็ดผักกาดนั่นสิต้องได้จากเงื่อนที่บ่เคยมีคนตายตอนนั้นมันจึงสิใส่ได้ นั่งพอได้ยินแล้วมีความหวังขึ้นมา ก็รับทราบรับรู้แล้วก็เฝ้าอุ้มลูกไปถามหาเมล็ดผักกาด เมื่อเขานำออกมาให้ก็ถามว่าที่บ้านนี่มีคนตายบ้างบ่ว่าซั่น เขาก็ตอบว่ามีว่าซั่นเมื่อปีที่แล้วยายก็ตายไปเมื่อสองเดือนก่อนตาก็ตายตามไป นั่งก็ขึ้นเมล็ดผักกาดที่รับมาบอกว่าว่ายใส่บ่ได้ใส่บ่ได้แล้วก็ไปบ้านอื่นขอเมล็ดผักกาด แต่ก็รับบ่ได้เมื่อเจ้าของบ้านบอกว่าที่บ้านนี่ก็มีคนตายมาแล้วหลายคนเพราะว่าอยู่กันมาดนมานั่น นั่งก็ไปบ้านอื่นๆตามลำดับทุกบ้านต่างก็ยอมรับว่าเคยมีคนตายในบ้าน บางเทื่อก็พ่อตายบ้างแม่ตายบ้างลูกชายตายบ้างลูกสาวตายบ้างอย่างนั้นนะ นั่งก็ย่างถามจังสี่จนกระทั่งย่ำแลงย่ำค่ำแต่ยังบ่ได้เมล็ดผักกาดจากบ้านที่บ่เคยมีคนตายในบ้านตามที่ต้องการ ปรากฏว่าศพย่างไปย่างมาอุ้มลูกที่ตายแล้วย่างไปย่างมาแม่นบ่ เออศพลูกชายบัดนี้จะเริ่มขึ้นอืดส่งกลิ่นเหม็น จิตใจนั่งที่อ่อนด้วยความหักในลูกก็เริ่มแข็งกล้าขึ้นสติเริ่มกลับมานั่งก็เริ่มคิดได้ว่าอ้าวที่ย่างถามมาเกือบทุกมื้อนั่นทุกบ้านบอกว่ามีคนตายและกับคนตายนั่นจะมีหลายพ่อๆกับคนเกิด บ่มีผู้ใดเลยบ่ตายทุกคนต้องตายทั้งนั้น เมื่อคิดได้จังสันก็เลยทิ่มศพลูกชายไว้ในป่าและก็ย่างกลับไปที่วัดเชตวัน พระบรมศาสดาก็ตรัสถามนางว่าได้เมล็ดผักกาดตามที่ต้องการหรือบ่ล่ะ เมื่อนางกราบทูลว่าบ่ได้จักบ้านเดียวเพราะว่าทุกบ้านมีคนเคยตายในบ้านทั้งนั้น พระพุทธองค์ก็เลยตรัสบอกว่านี่ละเจ้าเนี่ยเข้าใจว่าลูกชายของเฮาตอนนั้นตายแต่ว่าแท้ที่จริงแล้วความตายนั่นมันเป็นธรรมดาที่แน่นอนสำหรับสัตวโลกทั้งหลายที่เกิดมาเพราะว่ามัจจุราชย่อมฆ่าชีวิตสัตวโลกทั้งหลายทั้งปวงผู้มีอัธยาศัยยังบ่เต็มเปี่ยมลงไปในทะเลคืออบายคือจังกับห่วงน้ำใหญ่พัดผ้าไปจังใดก็จังสั้น พระพุทธองค์ก็เลยตรัสบอกว่ามฤตยูเนี่ยย่อมพัดผ้าไปซึ่งนรชนผู้มัวเมาในบุตรและสัตว์เลี้ยงผู้มีใจจิตใจสัตว์สั่นไปในอารมณ์ต่างๆคือจังกับห่วงน้ำใหญ่พัดผ้าเศร้าบ้านผู้ลับไหลไปจังใดกะจังสั้น เมื่อจบเทศนาอันนี้นางกีสาโคตมีก็ได้สำเร็จโสดาปัตติผลแล้วจากนั้นนางก็เลยทูลขอบวชในพระพุทธศาสนา พระบรมศาสดาก็ทรงอนุเคราะห์ให้เมื่อนางบวชแล้วก็ได้ชื่อว่ากีสาโคตมีเถรี เมื่อหนึ่งนางถึงว่าละดูแลโรงอุโบสถตามประทีปแล้วก็นั่งเบิ่งไฟอยู่เห็นเปลวไฟลุกพล่องขึ้นแล้วลีลงเป็นระยะระยะก็คิดว่าโอ้สัตวโลกนี่ก็เหมือนกันคือกันเกิดขึ้นแล้วดับไปเป็นธรรมดาพูดถึงนิพพานแล้วย่อมบ่ปรากฏจังสั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระคันธกุฎีนั่นล่ะก็ทรงแผ่พระรัศมีไปคือจังกับประทับนั่งอยู่ต่อหน้าของพระเถรี และก็ตรัสบอกว่าจังตละจังตละโคตมีเอ้ย สัตวโลกทั้งหลายย่อมเกิดและกระดับคือจังกับเปลวประทีป ถึงนิพพานแล้วย่อมบ่ปรากฏจังสั้นความเป็นอยู่แม้เพียงขณะเดียวของผู้เห็นนิพพานประเสริฐกว่าความเป็นอยู่ร้อยปีของผู้บ่เห็นนิพพานจังสั้น นี่ล่ะจากหันพระพุทธองค์ก็เลยได้ตรัสพระบาลีสำคัญว่าโยจะวัสสตังชีเวอปัสสังอมตังปะทังเอกาหังชีวิตังไสโยปัสสโตอมตังปะทัง การมีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวของบุคคลผู้เห็นอมตะบทคือพระนิพพานยังประเสริฐกว่าการมีชีวิตอยู่ตั้งร้อยปีของบุคคลผู้บ่เห็นอมตะบทนั่นล่ะเห็นบ่ล่ะ